สบายดี ต่อจากคลิปที่แล้ว ทุกคนเอ้ย
ไม่อยู่เรามีมีตัวนู้นกิน
มาต่อคลิปนี้เนาะคำน้อยห่มดีๆเด้อ
อันบ่ห่มดีนี่ก็มันมีโต
ห่ม
ห่มโตแมง
เออห่มแห้งๆโอ้ห่มแห้งๆเลย
ตีลกาไปลุ่มก็ได้
เออ
อือ Z O
เฮ็ดจังนั้นโอ้
เอาว่าลืมมาจนเศร้าหุ่นคักมาหลายพุท
เนาะ
นั่นนี่คือ
ปานใดเขาอีฮู้จักเฮ็ดจักสร้างฮู้จักอันเฮ็ดกุมปากกุมคอตัวเองหือโน <laughs> เออเมื่อยเด้ทุกคนมื้อนี้เฮ็ดมื้อหน้าบ่เฮ็ดไป
กูนมันเนี่ยไปนะกูน
ขึ้นกับเฮาได้นั่นนำอารมณ์เขา
เครียดว่า
โอ้
เอาเอาว่าไปเฮ็ดให้ปลุกสิริบ่ไป
โอ้ไอ้คุณน่ะก็ได้ลืมไปเอิ้นอีกตึ้มกว่านี้
มันบ่ไป
แล้วเขาจะไปเอิ้นแล้วเนาะเราบ่มาเนาะ
บุกมันไปมันเครียดเครียดว่ะ
เรื่องของมัน
เรื่องของมันมันบ่ไอ้นุ่น
เครียดมาว่าลูกตัวเองปวดละไป
เออสุดสุด
อืม
รถเขาเอามาให้ไอ้คุณก็เอามาให้ไอ้คุณบ่แม่นเอามาให้คุณสิเด้อ
มันว่าไอ้คุณมาเสียงานเมื่อคืนห้องเพลงเขาจังเฮ้อโตเองบ่ห้องเพลงไปแล้ว
อืม <laughs> ได้ยินอยู่
ว่าเมื่อคืนนี้นะ
ไอ้ส่งก็มาเฮ็ดเวียกนำเฮาแล้วเนาะมื้อนี้นะเนาะตั้งใจเฮ็ดเวียกเด้อไอ้ส่งเด้อย่านแท้อันบ่หานั่นดอกแล้วอันบ่บ่หาเฮาบ่หานั่นแหละแบบว่าเฮาเฮาย้านว่าเฮาอันเอาฮึกยาอันบ่ฮึกมาหน่อยนึงสิมันก็เป็นอันใหม่แล้วสินะนี่อันเอาไล่กับคำน้อยใส่ลบมาทางนี้เด้อมามันอันนั้นคือกันอ่ะ
เออไม่รู้กันนึง
เออหมดแล้ว
บุกมาเลย
มีแต่ว่าคันเจ็บคันเป็นหยังแล้วก็เฮาบอกเอ่ยบอกอายบอกโฮบอกแม่หั่น เอาอันคันว่า
บอกเคยแบบนี้ยา
กินยาพื้นเมืองบ่อันเจ็บหลังเจ็บแอวสิก็เอายาพื้นเมืองเอานำ ห่อนี้มาต้มคันว่ายาอันเฮาห่ออันหมดแล้วสิก็บอกห่อนี้ฮะห่อนี้เฮ็ดฮะฮะห่อนี้เอาห่อฮะต้มกิน
โอ้เอ็งผู้ไปเก็บยามันเนี่ยยาตายเบื่อ
อ่า
ไปต้มกินตาย
ค่อยเว้าค่อยว่าไปเอาค่อยปรับค่อยเปลี่ยนเนาะ
นี่กุกอันเก็บนะกุกตัวนี้นะ ตัวนี้นะ
กกนั้นน่ะ
อ่ะ
แม่นกกเมียงนะ
กุกปนั้นเบื่อเอาคิ้ว
เออ
อันนั้นไปเชียงปลาแม่ใจดีไอ้ปลาน่ะ ทับทับมุนมุนน่ะไปแช่ไว้ เขาว่ากะจักมุมไปเบิ่งมันปลาตาม
กกไล่โอ้
อืมไรนี่นี่
แม่นบ่อันเสือเฮาแซ่ป่าน่ะ
เออแม่นะ
จักคอยถือ
ตัวนั้นเบื่อเด้
คิ้ว
นี่ไอ้ตัวนี้ฮะ
นะแม่นนี่นี่แม่นตัวนี้นี่บ่
แม่นแท้นี่ไง
มันมันตัดก็นี่
อันนี้
กูไรนี่
บ่แค่ปลานี่นะ
ตัวนี้เป็นเบอร์เบอร์คิ้วคิ้วกันนี่โอเค
อันนี้อู้บ่กินตายโอ้
เบื่อเหม็น เมา หมดแล้ว
สละใส่นี้ละจีหากันเสมอบ่ พักผ่อนก่อนบ่
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยเนาะ
ใส่ไปเลยนึ
ใส่ไปเลย
น้ำก็ได้กินแล้วเลยเนาะโอ้เสียมอยู่หุ่นดวงหนึง
เอาไป
ไปใส่ไปเลย
ไม่ได้นำ
ไม่เด้อเอา ไม่ไว้ ฮอตบอนได้บอนได้นะ ตัวนี้ต่อเด้อ
ไม่รู้บ่
อ่ะ หาคำน้อยใส่เลยไม่ไว้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวไว้
อุ้ย อ่ะ เอาอันนี้ใหม่เขาได้เออเอาเราไปเอาเสียมแล้วนี่ มาเขาจะไปเอา
มาน้ำกินได้ น้ำหมดแล้ว เมื่อไหร่เนาะถึงน้อยเนาะ
อ้าวช่วงนี้บ่บ่ฮอดที่
แล้วตักงานมา นักเลย
พอดียันได้วะ
ไว้
ยันนี่นี่เนาะสุบไว้ดิ ไม่ไว้ <laughs> กลางมันยุ่งมันยัง อืม
คนเฮ็ดเหี้ย
อ้าวเฮ็ดซะได้วะ
อยากสู้คนเฮ็ดเหี้ยหมด
จะมาบัดเนี้ยอดทนอดทนยังอีกตึมหงหนึง
ตื่มทงหนึ่งตื่มห้าทง
<laughs> ตึมหงหนึงตึมห้าหง
อันนี้ใส่มาเป็นคนสองสองทงแล้วใส่ไปใส่มาเอ็นมันก็หาคำนวณมันเชิญมันเชิญลงบนเขาใส่ดิเนี่ย
เนาะคำน้อยนะเศร้าไปเศร้ามาแล้วคือว่าวนไปวนมาบนเก่าผู้เจ้าเสื้อลงละตี
เชิญลงสิเขาว่าเบิ่งเบิ่งห้อยเกือบหันก็บ่ต้องเซอเซอที่ห้อยคนคนหันเฮาเห็นนะเบิ่งน่ะมันคมคมคมเบิ่งเขาใส่แล้วเขาพรมแล้วอันเขาบ่ใส่เขาบ่พรม
คำน้อยคำน้อยกินเหล้ามาคำน้อยก็หายฮะน้องเนี่ยนี่
บ่
บ่ได้หายกินเหล้ามาแล้วหลับ
อือ
เออหลับดีขนาดโน
อ้ายนี่เว้า
ปงเปงปงเปงเออ
เว้าเว้า เว้าเว้าดก
ไอ้ส่งคำน้อยว่าไอ้ส่งกินเหล้ามาแล้วคำอันไอ้ส่งเป็นผู้เว้าวันนี้คำน้อยกินเหล้าแล้วไอ้ส่งเว้าวันนี้ <laughs> แม่นบ่
คือ
<laughs> เอ
เราลายเว้า
อ
เพลงไปตลอดเฮาน่ะ
จนเมานอน
อืม
เฮ้เฮามักเพลงโอ้
ไอ อันไอของไอ้ส่งนี่กินเหล้ามาแล้วปงเปงปงเปงห้ามหาสร้างโน
อืม
แล้วก็ห้ามหาเกิบโน
บ่ไปกลุ่มน้องนี่แต่ว่าโอ้น้องท้องเข่งเด้น้องอยากเอื้อยอยากน้องอยากฟังไปซั่นอ้าวมึง
เอ้ยเห็นเออไอ้ส่งอยากฟังแฮงคำน้อยแล้วหาคำน้อยห้องแฮงสู่ฟัง <laughs> เออเนาะเป็นสนี้ไอของไอ้ส่งนี่เรากินเหล้ามาแล้วเป็นปงเป้งไอของไอ้ส่งนี่นะ
กินบ่ได้กิน
<laughs> ปงเปงปงเปงเลยเนาะสร้างเฮาอยู่ไสกินใช้คำน้อยเฮาบ่กินใช้เฮาคำน้อยบ่อันนี้ใช้เฮาคำน้อยแซ่บก็ว่าติหนึ่งคำน้อยหนึ่งกินใช้เฮาคำน้อยแซ่บก็ว่าติ
มันบ่ใช่ละใช่แล้วนี่บ่มีหยังสิอาจสิส่งเบ็ดเธอ
ใช้ส่องก็ได้แล้วอย่าให้
เอ้ย
ใส่มาเลย
เอ้ยมันเลย
เสียดายบ่แม่นใส่แล้วนี่บกนั่นน่ะ
เลยนะ
บ่ได้ใส่เฮือเออเออเออได้แล้วได้แล้ว
เอาเลยใช่เลย เบิ่งคุ้มแล้วเด้อ
เออเบิ่งดีๆเด้ออดทนอดทนยังอีกตึมห้องเดียว
บุญคอดอะ
เอ๊ะมื้อนึงก็ฮอดแล้ววะ
มีอยากมองเบิดเอาทงหนึ่งเบิ่งเบิดก็เอาทงหนึ่งไปชี้ทงออกไปพุ่นเลย
อือ
ออกบ้านเจ้าพุ่นน่ะ
อยากเศร้าไปโอ้พวกนั้นก็ได้แต่ว่าแก่นสาลีเฮาหมดเนี่ยคำน้อยอยู่นี่เราเบิ่งคันหญ้าหกเรามาลกหญ้าเด้อ
ได้
ลกหญ้าได้บ่แม่นลกสาลีได้
เนี่ย
<laughs> จักหน่อยสาลีออกมามาลกสาลีออกเบิดจงหญ้าไว้แหละ
คันคันที่สูงมากแล้วเนาะปูดควายอะเฮยาเบิกเรียบร้อย
โอ้
โอ้ไงก็ได้ต่อไปอาจจะเฮ็ดเฮือนหอหันแล้วชื่อหมอมองเอาแห่จะไปหุสนาพุ่นพอใส่นี่ก็แล้วแล้วกัน
มาคันคันมันแดดฝนบ่ตกนี่อยากไปนำหรอกว่าอยากไปเห็นอันนั่นหุ่น
ไปแล้วก็เห็นปลาม่อมอยู่หั่นแล้วเอาแห่กวางไปเลยคนโดดไปเลย
คนโดดหรือแห่โดด
เอาแห่โดดเอามอง
แห่โดดเออคือตอบว่าคนโดดบ่แม่นดอก
แห่โดด
ปลามอมนี่แซ่บแม่นบ่
แซ่บที่ยอด
มีคนก็แซ่บบ่
เฮ็ดอันเฮ็ดส้มอันส้มใส่ป่าน่ะเนาะส้มใส่ป่าส้มโต
เอามักนาวเซอร์บิบเซอร์ลอยหนึ่งแล้วเอาปลกนั่นคนหนึ่งแล้วเอาอบหมก
อื
ที่มันสุดยอด
ม อืม
อ้อปลานี่ห้วยอันบ่ห้วยอันห้วยนี่นะแปะขึ้นไปยาวแม่นแหละวันนี้ห้วยนั่นมันบ่มีปลาละมีปลาละมีโอ้ปลาบักหลายแหละมีติปลาบล่ม
<laughs> มีแต่ปลากังปลาปลอมผู้หญิงแม่นเมียก็ติตเมียก็ติลมิน
อุ้ย
แม่นบ่ผู้หญิงว่าซั่นน่ะความผู้หญิงน่ะ
ว่าอะไรไอ้เขา
เออบ่เว้า
มาติบาบล่มปักกัน
ผู้ชายอันมีแต่
กะ
ผู้ชายแล้วเว้าความผู้ชายอยู่ติผู้หญิงเว้าความผู้หญิงอยู่ติคันเว้าความกันแล้วเป็นน่าอาย
เห็นอ้อยเขา
เอ
เขาก็มีฮีตัวเองก็มีค่อยแต่ทำให้
อ โอ้
ท่านหนึ่งมือหนึ่งมือหนึ่งไปเจอฮีมือหนึ่งยาน้ชุด
โอ สปอร์ตเลยเนาะ
เขาบ่ให้เว้าความกันเด้
ว่าไปไล่ที่จกเพลงมาไอ้เข้าพิษ
<laughs>
บ่
อันเสนเอ้ยน้องอยู่เป็นน้องอยู่เป็นหานะอันติ๊กเดี๋ยวเมียน้องมาบอกไปคันน้องคันหาน้องเป็นหานะติ๊กแล้วน้องไปเอาติ๊กคุณ
ตั้งตะปูก็มียิ่งมัน
มันเป็นฮีตมีอะไรมีอะไรเห็นเท่านี้สันตะวันนะ
เออ
ฮีฮีเข้าไปสินี้
เออ
ได้มันก็ตั้งอืม
คันว่าเมียบ่ว่าบ่เฮาไปแล้วก็บ่ไปเด้อ
โดยโดย
ยิ่ง
เจ้าก็
พูด
นั่นเมียหั่น
ถ้าเราไปฟื้นของเขาไปเฮ็ดให้ติ๊กมันได้ห้องก็ไปยืนติ๊กแท้
อืม
ที่บ่ได้ก็ตีอันจักก็ มันว่าจะไปชีปู
เอาโอ้เอ๊ะกัดอันใช่
ว่าจะไปชีปูก็กัดค่อยตัวเองฮะ
คืออันคือฮีตแบบบ่ทันสมัยนะ อันนี้น่ะ
โดย
ฮีตบ่ทันอยู่บ่ทันกินนะ
พอแล้วมันน้องเมียแค่น้องเมียเนาะจะไปค่อยเฮ็ดให้มันงามโอ้มันงามหูงามตาดิระบบที่เท่านั้น
เออ เออ
อ่ะทำไมมันยังอยู่บนเก้าเราอ่ะ
ใจไปเฮ็ดก็ไปเฮ็ดครับ ไปเฮ็ดห้องแค่ไปน้ำพร้อมครับน้องก็บ่ดีเลย
<laughs> แกนสาลียังบ่เอา เอาให้ส่งได้ ป้าดไอ้ส่งนี่ไวเนาะ น่ะ บักเก่งๆเด้อ บ่มีให้สู้ไอ้ส่ง เฮียเอาให้ไอ้ส่งเฮีย
เราเฮ็ดเวียกมันก็มันไวแต่มันบ่อยากเฮ็ดมันมักลี่
อ๋อส่ง
เออ เดี๋ยวนี้เฮก็อีกกลับมาเฮ็ดนำกันละแว่เนาะไอ้ส่งเนาะ เดี๋ยวนี้ก็มาเฮ็ดมามั่นแล้ว ตั้งใจเฮ็ดเวียกช่วยกัน
เฮ็ดเวียกได้ เดินนานได้โทรศัพท์ละ
อ่า เอาไว้สาลีนี่ย่างขึ้นมาคันถ้าว่าเฮากินบ่ทันเนาะเฮาอยากขายเฮาก็ขาย เฮาขายไปก็ได้เงิน
เนาะ กินนี่หมดเนาะพอดี
อืม
นี่บ่
สมมุติว่าเฮาได้ขายสาลีนี่เนาะได้ขายสาลีนี่ อยากกินลาบซี้น ก็บอกเอ่ยบอกอ้ายอ้ายเฮาเอาสาลีไปขายเฮ้อขายแล้ว พวกน้องว่าอยากกินลาบซี้นสิเฮาก็ไปซื้อซี้นมาลาบกินซุ่มกัน
อันนี้บ่ได้เว้าเฮือมันเบิ่งก่อน ต่อไปก่อน
เนาะ เนาะเบิ่งต่อไปก่อนสาลีเฮาจะได้กินบ่เนาะ
คือมักแตงหั่นต้นเนามัด
<laughs> อ้าบ่าวบ่าวนูนว่าบ่สาวนกเว้าไปเฮือเขียนบ่ได้กินบ่าวนูนว่าน่ะยันสาลีอันบ่งามเบิ่งอันเรายกตัวอย่างมาใส่แล้วยกตัวอย่างมักแตง เบิ่งมักแตงหันมีอันแมงอันนั้นมากินแมงกำไฮแมงอันนั้นนะแมงเมียก็แมงอันแมงเต้าแมงแมงหยังหั่นแหละเขาว่านะ
น่า
มักขนาดก็บางอันมักแตงมักอันอึนี่นะ เฮาปลูกมักอึบ่ได้ก็ย้อนแมงอันนั้นแน่ โอเคนะทุกคนเนาะเมื่อกี้นี้ก็ บ่าวบุญนำโทรหาสาวนกเพราะว่าสาวนกได้ส่งข้อความข้อความเสียงไว้เนาะ
ยังไม่ พูดเนี่ย
ไว้ให้บ่าวบุญนำว่า เม็ดสาลีเฮาบ่ฮอหั่นนะ บ่าวบุญนำโทรหา
ทำกับว่ามี
เฮาใส่ก็จิประมาณฮอดแน่นอนทุกคนเนาะฮอดกกนั้นตัดมานี่แหละนี่มันเพราะว่าสาลีเฮายังแต่เม็ดอันยังแต่หงเดียวนี้ เอ้าหากันฮักฮอนก่อนเนาะฮะ
ยังตรงเดียว
ยังแต่หงเดียว
มันได้มา
อันนี้เม็ดเม็ดยังสำตี
อยู่ประเทศ
อ่ะ เอ้
เออยังเดินเลย
ยังหงเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ เอาหากันฮักฮอนเด้อฮักฮอนแล้วแล้วเราจังอันมาใส่ ฮักฮอนดีๆเราเบิ่งอัน มื้อแรงเราอายมาอันซื้อมาอีกตื้มแล้วเรามาใส่ใส่กันอีกเนาะ
ดูดู
ใส่ให้มันอันเลวตัวนี้นี้ก่อนแล้วเราจังเอาเงินเนาะอ่า ใส่ใส่กันมาแล้วไอ้คำน้อยอู้น นั่งจกปอกอยู่หุ่นเลยเด้ เอาจากสันเลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่า สบายดี